ที่นี่คือทุ่งราบซาลิเบอรีค่ะ เป็นที่ตั้งของ Stonehenge หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง แต่ก่อนอื่นนะคะ ตอนเช้าเราก็ต้องเติมพลังกันก่อน วันนี้ก็เลยขับรถเพื่อที่จะไป Tesco Lotus อยู่ไม่ห่างจากที่พักนะคะ สามารถเดินมาก็ได้ แต่ว่าเราอาจจะซื้อเยอะหน่อยก็เลยขับรถกันมา ซ้ายมือนะคะก็คือ Victoria Royal Park ค่ะ ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาก็จะถึง Tesco Lotus แล้วค่ะ นี่เลย ที่นี่มีครบทุกอย่างเลย
โอ้มีแซนด์วิช โอ้ยนี่ไงอาหารที่แบบสดๆตรงนี้
มีไข่ อาหารส่วนใหญ่ที่เราจะซื้อนะคะ ก็จะเป็นพวกนม
อือหือ
ไส้กรอก แล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ด้วยค่ะเพราะว่าถูกกว่าที่ไทยมาก
ยิ้มหน่อยครับ
ทานได้เต็มที่เลยค่ะ
อืม
มาอยู่ที่นี่
ไปไหนก็ทำเองเนาะนะ
ไม่ทำเองใครทำให้
<laughs> มีข้าวเดี๋ยวเวฟ ว้าวนี่ของลูกน่ากินจัง มักกะโรนีชีส
ส่วนมื้ออาหารเราก็จะทานแค่สองมื้อนะคะ เช้ากับเที่ยงเนี่ยเราจะรวบไว้มื้อเดียวกัน ก็คือทำทานเองกันที่บ้านนะคะ แล้วก็พอออกไปเที่ยวมื้อเย็นก็คือทานข้างนอก กลับมาก็จะได้พักผ่อนเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ Stonehenge กันค่ะ มาที่นี่นะคะ ทำให้นึกถึงหนังเรื่อง The Holiday ค่ะ เป็นวิวบ้านแบบ Cottage แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือคนอังกฤษนะคะ เขาชอบเลี้ยงสุนัขมากๆเลยค่ะ ทั้งในสวนแล้วก็สองข้างทางเนี่ยจะมีคนจูงน้องหมาออกมาเดินเล่นตลอด เดี๋ยวพอไปถึง Stonehenge นะคะ เราก็จะซื้อตั๋ว แล้วก็จะมีรถบัสเนี่ย พานักท่องเที่ยวขับเข้าไปในทุ่ง Salisbury ค่ะ มันจะเป็นทุ่งราบๆแบบนี้ แล้วก็ลมพัดแรงมากค่ะ Stonehenge นะคะ ถือเป็นอนุสรณ์สถานที่ในอดีตใช้เป็นปฏิทินสุริยคติค่ะ มีอายุมากกว่า ห้าพัน ปี เป็นทั้งหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แล้วก็เป็นมรดกโลกด้วยนะคะ ประกอบไปด้วยก้อนหินแท่งใหญ่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ก้อน ตั้งเป็นวงกลมซ้อนกัน สาม วงค่ะ ที่นี่ลมพัดแรงจริงๆค่ะ แรงจนหมวกปลิวเลยค่ะ นี่คุณฝรั่งใจดีเก็บมาให้